เจ็ดเนาะมาชุดไหนมาชุดล่างนะครับนี่มาชุดล่าง เจ็ดศูนย์ก็มาบน สามเจ็ดก็มาบน อ่ะอันนี้ก็มาล่างมาบนนะครับอ่านะครับก็ส่วนมากก็จะมาบนนะครับสี่งวดมาบนสามงวด สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีสมาชิกหวยเด็ดจัดไปทุกทุกท่านกันเลยนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นสถิติย้อนหลังไปยี่สิบ ปีนะครับย้อนหลัง นะครับ สถิติยี่สิบปีนะครับย้อนหลังนะครับ ที่เคยออกห้า หก เจ็ด สอง สี่นะครับเดี๋ยวผมจะรวมๆย่อเอามาให้ดูนะครับว่ามีตัวเลขเด่นตัวไหนที่มานะครับหลังจากที่ นี่ครับเลขชุดนี้ออกมาดูกันนะครับอาจจะเป็นชุดนี้ก็ได้นะครับที่จะออกในงวดของวันที่ สิบหกนะครับ มิถุนายนนะครับก็พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับจะได้เข้าใจนะครับว่า เลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนนะครับแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หวยเด็ดจัดไปจะทำคลิปขึ้นนะเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งนะครับการคำนวณการดูสถิติหวยที่ออกไม่มีอะไรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะผมไม่ใช่ผู้พิเศษไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้นะครับว่าหวยจะออกตัวไหนในแต่ละงวดนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม อืมนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับว่าตัวไหนที่มาบ่อยนะครับ ก็จะไปดูนะครับ เลขนะครับที่ออกสองสี่นะครับเนาะนะครับที่ออกสองสี่นะครับก็จะย้อนไปสองสี่นี้ไม่ค่อยจะมีนะครับที่ออกนะครับมีน้อยครับน้อยมากเลยครับถ้าเป็นสี่สองก็มีเยอะอยู่ครับ สองสี่ก็จะย้อนไปในปีนะครับ สองห้าสี่ห้านะครับในงวดของวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ อ่าหนึ่งกรกฎาคมครับขออภัยครับก็ ตัวเลขนี้ครับเข้าไปตรวจสอบได้นะครับผมก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเลขนะครับผมก็ยึดตามที่นั่นแหละครับค้นหาใน Google เลยครับว่าสถิติย้อนหลังนะครับดูหวยนะครับเช็คเลยครับก็จะตามนี้นะครับ หนึ่งกรกฎาคมสี่ห้าเนาะปีสี่ห้า ผลที่ออกนะครับก็จะเป็นสี่ แปด หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด สอง สี่นะครับ นะครับก็ สำหรับผลก็จะคล้ายๆกันนะครับนี่นะครับผมจะเทียบแบบว่าให้มันคล้ายกันนะครับที่ออกมาสองสี่นะครับเนาะ ก็สำหรับผลนะครับออกในวันที่สิบ หก กรกฎาคมนะครับก็จะเป็น สาม สี่ ศูนย์ สอง หก สี่ แล้วก็หกเก้านะครับ อ่านะครับ มีอีกครับมีอีก ก็จะไปในงวดของวันที่ หนึ่งตุลาคมปีสี่แปดนะครับหนึ่งตค สี่แปด ผลก็จะเป็นเจ็ด หก หก แปด อ่ะขอไปครับหก สี่ แปด สอง แล้วก็สอง สี่นะครับ ส่วนผลที่ออกนะครับก็จะเป็นวันที่สิบหกนะครับ ศูนย์ สี่ หนึ่งนะครับศูนย์ เจ็ด สอง ล่างเจ็ด หนึ่ง อ่ะอีกสักงวดหนึ่งนะครับเพราะว่ามีสามงวดนะครับที่ผม ย้อนไปดูนะครับก็จะเป็นปีวันที่สิบหกนะครับธันวาคม ปีห้าสาม ผลก็จะเป็นสาม สาม สี่ สาม แปด ศูนย์ สอง สี่นะครับส่วนงวดถัดไปนะครับที่ออกก็จะเป็นแปด แปด สี่ หนึ่ง หนึ่ง สองนะครับแล้วก็สี่ เก้า อ่านะครับก็ที่ออกสอง สี่นะครับเนาะนี่เราก็มาดูกันนะครับ สำหรับที่จะไปดูนะครับก็คือ เราจะไปหาตัวเด่นๆเลยนะครับเด่นๆสองตัวนะครับ หาจากตัวไหนนะครับก็จะเป็นลองสังเกตดูนะครับ ในรางวัลที่หนึ่งนะครับเนาะ อ่าที่มันออกสอง สี่มาแล้วนะครับเนาะ ก็จะเป็นนี่ดูตรงหลักแสนนะครับ หลักแสนนะครับหาตัวเด่นนะครับนี่ หาตัวเด่นในงวดถัดไปนะครับ ก็เอาเป็นว่าสมมุติถ้าจะหานะครับในงวดของวันที่ เราได้วันที่หนึ่ง กรกฎาคมแล้วเนาะเราจะหาในวันที่ ยี่สิบ ในวันงวดถัดไปนะครับก็คือสิบหกกรกฎาคมนะครับปีสี่ห้านี่ครับตัวเด่นก็จะเป็นนี่นะครับเรายึดตรงหลักแสนนะครับของรางวัลที่หนึ่งนะครับ บวกเพิ่มไปหนึ่งนะครับก็จะเป็นสี่แล้วก็ห้านะครับเด่นสี่เด่นห้า นะนะครับเด่นสี่เด่นห้า มีไหม นี่นะครับก็มีในเด่นสี่นะครับ ลองมาดูงวดนี้ดีครับนี่นะครับ เจ็ดหลักแสนเป็นเจ็ด บวกไปหนึ่งก็จะเป็นแปดก็จะเป็นเจ็ด แล้วก็แปด มีไหมครับมีนี่เจ็ดนะครับอ่า ส่วนนี้นะครับสามนะครับ บวกเพิ่มไปหนึ่งก็จะเป็นสี่เด่นสามเด่นสี่ นี่นะครับวันนี้ก็นี่ครับตัวหาเด่น แล้ว ได้ตัวเด่นแล้วจะเอาตัวไหนไปจับคู่กับตัวเด่นนี่ครับ ก็คือเราจะดู ตรง นี้นะครับ จะไปดูในตรงหลัก หน่วยบนนะครับ สำหรับตัวเด่นเราได้ตรงหลักแสนนะครับสำหรับตัวที่จะมาจับคู่กับตัวเด่นเราจะเป็นหลักหน่วยบนนะครับ ก็จะมี แปดนะครับอ่าเจ็ดเออมองเป็นแปดได้ไง เจ็ดแล้วก็สองแล้วก็ศูนย์นะครับนี่สามงวด ทำยังไงต่อครับก็ลดไปทีละหนึ่งนะครับ จากเจ็ดนะครับก็ใส่เจ็ดก่อนแล้วก็จะเป็นเจ็ด แล้วก็หก ห้า นะครับ นี่ครับส่วนนี้ก็จะเป็นสอง หนึ่ง ศูนย์ส่วนนี้ก็จะเป็นศูนย์ เก้า แปด อ่ะนะครับ ถ้าสมมุติจับคู่ไปก็จะเป็นจับไปสี่ เจ็ด สี่ หก สี่ ห้า ห้า เจ็ด ห้า หก ห้า ห้า นะครับก็ อันนี้ก็มา สี่ หก นะครับเนาะนะครับเห็นไหมครับ นี่มาตัวนี้ครับสี่ หก หก สี่นะนะครับ ส่วนงวดนี้นะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับตัวเด่นก็คือเจ็ดจับไปเจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด สอง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์นะครับ ก็มาตัวไหนมาเจ็ด สองนี่เออมาตรงๆเลยนะครับนี่ ว่ามาเจ็ด หนึ่งอีกด้วยนะครับนี่ อ่ะวันนี้คุ้มเลยนะครับเอนะครับก็จะเป็นเคล็ดลับง่ายๆครับ แล้วงวดนี้แหละงวดนี้นะครับ สี่ สาม ศูนย์ สาม เก้า สาม แปด สี่ ศูนย์ สี่ เก้า สี่ แปดนะครับก็มีสี่ เก้า อ่าเห็นไหมครับ นี่ครับ นะแล้วเราก็มาดูในงวดของวันที่ สิบหกล่ะสิบหก ก็จะเป็นนี่นะครับ แปดเอาเขียนลงตรงนี้ดีกว่านะครับเนาะ ก็คืองวดวันที่หนึ่ง ห้าปีหกสาม ก็แปด สาม หนึ่ง ห้า หก เจ็ดนะครับก็เป็นเพียงการดูจากสถิติเท่านั้นนะครับอาจจะมาหรือไม่มาผมก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับเป็นอีกแนวทางแนวทางหนึ่งนะครับยังไงก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวผมหาแนวทางนะครับดีๆมาให้ดูให้ชมกันอีกนะครับ ต่อไปเป็นงวดวันที่สิบหกนะครับเนาะอ่า ตัวเด่นๆนะครับก็ต้องเป็นตัวนี้นะครับอ่านะครับก็คือ แปดที่จะมาจับคู่ก็จะเป็นเจ็ดนะครับ แปดก็คือก็จะเป็นแปดแล้วก็เก้า ส่วนเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นเจ็ด หก ห้าลดไปทีละหนึ่ง จับคู่ก็จะได้นะครับ ก็จะเป็น แปด เจ็ด แปด หก แปด ห้า เก้า เจ็ด เก้า หก เก้า ห้านะครับก็ นี่เลยครับก็จะเป็นหกคู่นะครับ นะครับก็ ไม่แน่ครับอาจจะมาตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วเราก็จะไปดูนะครับลองไปดูนะครับในงวด ที่เป็น สี่สองไหมครับอ่ะเอาสักงวดเป็นสี่สองนะครับไปดูครับว่าจะออกมาคล้ายกันไหมนะครับเนาะสำหรับในสี่สองนะครับ สี่สองก็จะไปเป็น ในงวดปี สี่หกนะครับวันที่หนึ่งมีนาคม ปีสี่หกนะครับ ออกสี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สองนะครับ ผลงวดถัดไปนะครับก็ออกนะครับก็คือหก ห้า สาม ศูนย์ หก สองนะครับ หก สี่ เรามาดูนะครับว่าจะได้นะครับตัวเด่นคล้ายกันไหมนะครับเนาะนะก็คือ เราจะดูอ่ะเอาอีกสักสองงวดสองงวดนะครับเนาะเพราะว่าสี่สองเยอะครับออกเยอะครับสี่สอง เราจะเปรียบเทียบนะครับสักสามงวดนะครับ สิบหกตุลาคมนะครับก็สถิตินี้นะครับเข้าไปดูได้นะครับใน Google นะครับผมไม่ได้เปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเลขนะครับ หก สอง หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด สี่ สอง ผลงวดถัดไปที่ออกหนึ่งพฤศจิกายนที่ออกก็จะเป็นหนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า อีกงวดหนึ่งครับงวดหนึ่งก็จะเป็น หนึ่ง สิบหกกยนะครับกันยายนปีห้าเก้า ออกสอง สี่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ สอง งวดถัดไปนะครับที่ออกก็จะเป็นแปด แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม สามนะครับ อ่ะนี่นะครับก็คือผลที่ออกสี่สองนะครับเนาะลองดูครับสูตรก็จะคล้ายจะทำเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ก็คือเอาหลักแสนนะครับ ก็เพิ่มไปนะครับก็คือก็จะเป็น สี่ห้า เด่นสี่เด่นห้าวันนี้ก็จะเป็นเด่นหก เด่นเจ็ด ส่วนวันนี้ก็จะเป็นเด่นสอง แล้วก็เด่นสาม ส่วนจับคู่นะครับ จับคู่ละ จับคู่เราก็จะนำนะครับ สองตัวนี้นะครับจับบวกกันนะครับ ตัวหลัก หน่วยบนนะครับกับหลักสิบล่างนะครับ นี่นะครับ จะไม่ได้เหมือนกันกับ สี่สองนะครับจะไม่อ๋อขออภัยจะไม่เหมือนกับกันกับสองสี่นะครับ ก็บวกกันก็จะเป็นหกนะครับ หกเราจะลดนะครับลดแต้มไปทีละหนึ่งนะครับก็คือหกห้า สี่ ส่วนวันนี้ก็จะเป็นหนึ่ง เจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่ง ศูนย์ เก้า อันนี้ก็จะเป็นสี่ สี่ สาม สองนะครับ อ่ะ จับคู่ตัวเด่นก็จะเป็นหก สี่ หก สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า หก ห้า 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 สี่ ก็ มาสี่ หกนี่เห็นไหมครับ มานะครับนี่แต่ตัวเด่นๆมานะครับ อาจจะไม่มามาไม่มาก็ผมไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับก็เป็นเพียงสถิติเท่านั้นนะครับส่วนวันนี้นะครับก็จะเป็นหก หนึ่ง หก ศูนย์ หก เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า นะวันนี้นะครับไม่มีนะครับ อ่ะเห็นไหมครับก็อาจจะมาหรือไม่มานะครับ ก็ได้นะครับในสูตรนี้ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นสอง สี่ สอง สาม สอง สองส่วนนี้ก็เป็นสาม สี่ สาม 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 สอง นะวันนี้มานะครับนี่นะครับก็ก็ยังเข้าเยอะกว่าไม่เข้านะครับนี่สามงวดก็ยังเข้าสองนะครับก็ นี่นะครับ ไหนลองมาดูนะครับในงวดของวันที่ สิบหกนะครับว่าจะคล้ายกันไหมนะครับเนาะอ่าผลงวด ที่แล้วก็จะเป็นสี่ แปด สาม หนึ่ง ห้า หก เจ็ด สอง สี่ ทำเหมือนกันนะครับก็คือหลักนี้นะครับก็จะเป็นแปด แล้วก็เก้า เอาสองตัวนี้บวกกัน ได้เป็นเก้า ลดแต้มไปทีละหนึ่ง แปด เป็นเจ็ด นะ ก็จะคล้ายๆกันนะครับจับคู่ก็จะได้แปด เก้า แปด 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 เจ็ด เก้า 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 แปด เก้า เจ็ด นี่นะครับก็จะไม่ต่างกันเยอะนะครับเพราะว่าหลักสิบก็จะคล้ายๆกันนะครับ นี่นะครับก็ นี่ก็จะเป็นอีกแนวทางแนวทางหนึ่งนะครับให้ทุกท่านนะครับไปเลือกซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ต่อไปเราลองไปดูนะครับใน ข้างบนล่ะอ่าที่ออกหกเจ็ดนะครับ หกเจ็ดก็มีเยอะนะครับก็ ที่ผมไปดูนะครับย้อนหลังยี่สิบปีนะครับก็จะเป็นประมาณ เอาหน้านี้นี่ก็จะเป็นประมาณ สี่งวดนะครับที่ผมไปดูนะครับ ก็คือก็เราจะไปดูนะครับ ในงวดของวันที่หนึ่งนะครับกันยายน ปีสี่สามนะครับ ก็จะเป็นสี่ สาม เจ็ด สาม หก เจ็ด ห้า สอง ผลในงวดถัดไปนะครับก็ออกศูนย์ สี่ หก สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า นะครับงวดถัดไปก็เป็นสิบหกเนาะอ่า ต่อไปเป็นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีสี่สี่ ถ้าออกสอง หก สอง หนึ่ง สอง หก เจ็ด สี่ เจ็ด งวดถัดไปออกก็จะเป็นแปด สาม หก ห้า สาม เจ็ด นะครับแปด ห้า ถัดไปนะครับงวดถัดไปก็จะเป็นวันที่สามสิบนะครับ ธันวาคมปีสี่สี่ เจ็ด สอง เก้า สาม หก เจ็ด หก สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ นะครับงวดถัดไปก็จะเป็นวันที่สิบหกนะครับมกราคม ปีสี่ห้า งวดสุดท้ายนะครับก็คือ วันที่สองพฤษภาคมนะครับปีสี่แปด ออกเจ็ด เจ็ด สอง สี่ หก เจ็ด สี่ สาม สิบหกพฤษภานะครับก็ออกแปด หก เจ็ด หนึ่ง สาม สี่นะครับเก้า เจ็ด อ่ะนะครับ ก็นี่นะครับ ถ้าจะถามว่าจะดูตรงไหนนะครับว่าเป็นตัวเด่นนะครับเราจะไปเปรียบเทียบกันดูนะครับแต่ละงวดนะครับอ่าเอาไกลๆนะครับ นี่ครับก็คือถ้าเป็นตัวเด่นนะครับถ้าเป็นตัวเด่นเราก็จะดู เหมือนเดิมนะครับดูเหมือนเดิมกับในตัวสี่สองเมื่อกี้นะครับก็คือหลักแสนนะครับ นี่นะครับ ก็จะเพิ่มไปทีละหนึ่งนะครับก็จะเป็นสี่ สี่ สี่ ห้านะครับ นี่ก็จะเป็นหก เจ็ด เป็นเจ็ด แปด ส่วนนี้ก็จะเป็นเจ็ด แปดเหมือนกันนะครับ ต่อตัวที่จะเอามาจับล่ะครับก็คือ ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นเอาในหลัก แสนนะครับ หลักแสน แล้วก็หลัก พันนะครับจับบวกกันสี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด ต่อไปนะครับแล้วก็หลักร้อยนะครับ หลักร้อย สามบวกกับหลักหน่วยบนเจ็ดนะครับก็จะเป็นศูนย์ ต่อไปนะครับก็จะเอาหกกับเจ็ดบวกกันนะครับ ก็จะเป็นสาม อ่ะนะครับก็มาดูครับเวลาจับคู่ก็จะเป็นจับไปสี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ สามนะครับห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า สามนะครับก็ นี่ครับมีห้า ศูนย์ มาในตัวกลับนะครับก็มีห้า หนึ่งด้วยนะครับเออนะครับนี่ อ่านะครับก็เป็นวิธีการดูง่ายๆนะครับ มาดูงวดต่อไปแล้วครับ ทำเหมือนกันใช่ไหมครับก็คือ นี่นะครับ นี่เนาะอ่านะครับจะได้ดูง่ายๆแล้วก็ นี่นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น นี่นะครับ หกบวกกับหกบวกกับหนึ่งเป็นเจ็ด สองบวกเจ็ดเป็นเก้า หกบวกเจ็ดเป็นสาม จับคู่ก็หก เจ็ด หก เก้า หก สาม เจ็ดก็ว่าไปนะครับก็มาเจ็ด สามนะครับนี่เจ็ด สาม นะก็ไปเข้าไปอีกนะครับ ต่อไปลองดูงวดนี้นะครับ เจ็ด เจ็ด เก้า เป็นสิบหก สาม สาม เจ็ดเป็นสิบ หก เจ็ดเป็นสาม จับคู่ก็อ่ะเห็นไหมครับก็มี เจ็ดศูนย์อ่านี่ก็จะเป็นเจ็ดศูนย์ อันนี้ก็จะเป็นสามเจ็ดอ่านี่นะครับ ก็หนึ่ง ส่วนวันนี้นะครับวันนี้ก็เจ็ดบวกกับสองเป็นเก้า หกบวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด หกบวกเจ็ดเป็นสาม จับคู่นะครับก็จะมี อ่ะนะครับมีเก้า เจ็ดเก้านะครับ ผลที่ออกเก้าเจ็ดอ่านะครับนี่นะครับง่ายๆครับไหนลองไปดูนะครับในงวดของวันที่ สิบหกนะครับจะออกตัวไหนนะครับ ผลก็คือเออผมก็ลืม ก็อาจจะตุกๆตักๆนะครับก็ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ คลิปได้สดๆเลยนะครับเนาะก็รีบลงครับเดี๋ยวจะลืมนะครับ ก็เป็นอีกแนวทางแนวทางหนึ่งนะครับก็ไม่แน่นะครับอาจจะมาหรือไม่มาผมก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับ ห้า หก เจ็ด สอง สี่นะครับ ตัวเด่นก็คงเป็นเหมือนเดิมนะครับแปดกับเก้าก็แสดงว่าต้องมีแปดกับเก้านะครับไม่บนก็ล่างนะครับเนาะ เวลามาจับคู่นะครับ แปดบวกกับหนึ่งนะครับก็จะเป็นเก้า ห้าบวกกับเจ็ดเป็นสอง หกกับเจ็ดเป็นสาม นะแสดงว่าสามน่าจะมีเกือบทุกงวดนะครับที่ได้สามถ้ามาหกกับเจ็ดนะครับ จับคู่ก็จะเป็นแปด เก้า แปด สอง แปด สาม เก้า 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 สอง เก้า สามนะครับ นี่นะครับอาจจะมา ชุดบนนะครับชุดล่างนะครับผมก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับก็เอามาดูนะครับที่ หก เจ็ดเนาะมาชุดไหนมาชุดล่างนะครับนี่มาชุดล่าง เจ็ดศูนย์ก็มาบน สามเจ็ดก็มาบน อ่ะอันนี้ก็มาล่างมาบนนะครับอ่าครับก็ส่วนมากก็จะมาบนนะครับสี่งวดมาบนสามงวดมาล่างหนึ่งงวดนะครับแล้วก็ ส่วน ตัวล่างนะครับอ่ะสองตัวล่างนะครับก็จะมา มาบน บนแล้วก็ ล่างบนนะมาล่างด้วย ส่วนวันนี้ก็ สี่มาล่าง ก็จะมาบนมาล่างนะครับสลับกันไปนะครับ ส่วนงวดนี้นะครับก็จะเป็นมา สี่หกมา ล่าง ห้าเก้านี้วันนี้ไม่มามาล่างอ่ะนะครับล่างส่วนมากก็จะมาล่างนะครับบนส่วนมากก็จะมาบนนะครับก็ อาจจะมาไม่มาผมก็ไม่สามารถดูล่วงหน้าได้นะครับก็นี่ก็เป็นอีกแนวทางแนวทางหนึ่งนะครับเป็นสถิติย้อนหลังยี่สิบปีนะครับไม่แน่นะครับอาจจะมานะครับขอให้มาตัวนี้นะครับจากสถิตินะครับส่วนมาก ก็จะมาตามนี้นะครับก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับเนาะนะครับแนวทางแนวทางนึงนะครับเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับขอให้โชคดีนะครับเฮงๆรับทรัพย์รับโชคกันทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับใครโชคดีก็อย่าลืมไปเสริมดวงทำบุญเสริมดวงจะได้ดวงเฮงจะได้โชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ถ้าในคลิปนี้มีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับแต่มีสิ่งไหนพูดอะไรผิดไปก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนทุกท่านด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ